คืนนี้ เหนือ กลาง รอรับฝน พรุ่งนี้ทุกภาคยังมีฝนตกหนักตกแรงได้ สวัสดีค่ะ มาพบกันในช่วงค่ำของวันพฤหัสบดีที่ 23 มิถุนายน 2565 มาติดตามรายงานสภาพอากาศจากกรมอุตุนิยมวิทยา กับหอกระจายข่าวชาวบ้านค่ะ วันนี้หลายพื้นที่ของประเทศไทย โดยเฉพาะบริเวณภาคตะวันออกเฉียงเหนือ ภาคตะวันออก รวมถึงภาคใต้ มีฝนเข้าไปตกกระจายตัวในหลายพื้นที่ ถึงแม้ว่าบางพื้นที่จะมีฝนตกเพียงเล็กน้อย แต่ก็ยังพอทำให้คลายร้อนลงได้บ้าง โดยในบริเวณประเทศไทยยังคงมีฝนฟ้าคะนองเกิดขึ้นได้อย่างต่อเนื่องอีก 2 วัน โดยในค่ำคืนวันนี้บริเวณภาคเหนือและภาคกลางจะมีฝนเข้าไปปกคลุม โดยจะเป็นในบริเวณพื้นที่ใดจังหวัดใดบ้าง และในวันพรุ่งนี้บริเวณประเทศไทยจะมีฝนมากน้อยเพียงใด และอยู่ในบริเวณพื้นที่ใดจังหวัดใด ไปติดตามรับชมรับฟังรายละเอียดพร้อมกันได้เลยค่ะ ขอขอบคุณทุกกำลังใจและการติดตามที่มอบให้แอดมิน ขอขอบคุณทุกการแชร์ที่เห็นว่าคลิปนี้มีประโยชน์กับพ่อแม่พี่น้องทุกท่านนะคะ เชิญติดตามรับชมรับฟังได้เลยค่ะ ในค่ำวันนี้ถึงวันพรุ่งนี้บริเวณประเทศไทยยังคงได้รับอิทธิพลจากมรสุมตะวันตกเฉียงใต้ที่พัดนำความชื้นเข้าปกคลุมบริเวณทะเลอันดามัน ประเทศไทย และอ่าวไทย ประกอบกับมีหย่อมความกดอากาศต่ำปกคลุมบริเวณประเทศเวียดนามตอนบน ส่งผลทำให้บริเวณประเทศไทยมีฝนฟ้าคะนองและมีฝนตกหนักบางแห่ง รวมทั้งจะมีลมกระโชกแรงเกิดขึ้นด้วย ซึ่งในค่ำวันนี้ถึงวันพรุ่งนี้บริเวณภาคเหนือจะมีฝนฟ้าคะนองร้อยละ 40 ของพื้นที่ ส่วนมากบริเวณจังหวัดแม่ฮ่องสอน เชียงใหม่ เชียงราย พะเยา น่าน ตาก พิษณุโลก และเพชรบูรณ์ อุณหภูมิต่ำสุด 24-26 องศาเซลเซียส อุณหภูมิสูงสุด 34-36 องศาเซลเซียส ภาคตะวันออกเฉียงเหนือ มีฝนฟ้าคะนองร้อยละ 60 ของพื้นที่ ส่วนมากบริเวณจังหวัดเลย หนองคาย บึงกาฬ นครพนม ขอนแก่น มหาสารคาม ชัยภูมิ นครราชสีมา บุรีรัมย์ สุรินทร์ ศรีสะเกษ และอุบลราชธานี อุณหภูมิต่ำสุด 23-26 องศาเซลเซียส อุณหภูมิสูงสุด 34-36 องศาเซลเซียส ภาคกลาง มีฝนฟ้าคะนองร้อยละ 60 ของพื้นที่ ส่วนมากบริเวณจังหวัดกาญจนบุรี สุพรรณบุรี พระนครศรีอยุธยา ราชบุรี สมุทรสงคราม สมุทรสาคร และนครปฐม อุณหภูมิต่ำสุด 24-26 องศาเซลเซียส อุณหภูมิสูงสุด 35-37 องศาเซลเซียส ภาคตะวันออก มีฝนฟ้าคะนองร้อยละ 60 ของพื้นที่ กับมีฝนตกหนักบางแห่ง บริเวณจังหวัดนครนายก ปราจีนบุรี ชลบุรี ระยอง จันทบุรี และตราด อุณหภูมิต่ำสุด 24-26 องศาเซลเซียส อุณหภูมิสูงสุด 31-34 องศาเซลเซียส ทะเลมีคลื่นสูงประมาณ 1 เมตร บริเวณที่มีฝนฟ้าคะนอง คลื่นสูง 1-2 เมตร ภาคใต้ฝั่งตะวันออก มีฝนฟ้าคะนองร้อยละ 60 ของพื้นที่ กับมีฝนตกหนักบางแห่ง บริเวณจังหวัดสุราษฎร์ธานี นครศรีธรรมราช พัทลุง สงขลา ปัตตานี ยะลา และนราธิวาส อุณหภูมิต่ำสุด 23-26 องศาเซลเซียส อุณหภูมิสูงสุด 32-35 องศาเซลเซียส ทะเลมีคลื่นสูงประมาณ 1 เมตร บริเวณที่มีฝนฟ้าคะนอง คลื่นสูงมากกว่า 1 เมตร ภาคใต้ฝั่งตะวันตก มีฝนฟ้าคะนองร้อยละ 70 ของพื้นที่ กับมีฝนตกหนักบางแห่ง บริเวณจังหวัดระนอง พังงา ภูเก็ต กระบี่ ตรัง และสตูล อุณหภูมิต่ำสุด 23-25 องศาเซลเซียส อุณหภูมิสูงสุด 30-33 องศาเซลเซียส ทะเลมีคลื่นสูงประมาณ 1 เมตร บริเวณที่มีฝนฟ้าคะนอง คลื่นสูง 1-2 เมตร กรุงเทพมหานครและปริมณฑล มีฝนฟ้าคะนองร้อยละ 60 ของพื้นที่ อุณหภูมิต่ำสุด 25-27 องศาเซลเซียส อุณหภูมิสูงสุด 33-36 องศาเซลเซียส นอกจากนี้กรมอุตุนิยมวิทยาได้ประกาศแผนที่แสดงพื้นที่เสี่ยงภัยฝนตกหนัก ได้แก่บริเวณจังหวัดนครนายก ปราจีนบุรี ชลบุรี ระยอง จันทบุรี ตราด ระนอง สุราษฎร์ธานี พังงา กระบี่ นครศรีธรรมราช ตรัง พัทลุง สตูล สงขลา ปัตตานี ยะลา และนราธิวาส ซึ่งต้องขอให้พ่อแม่พี่น้องในบริเวณดังกล่าว ระวังอันตรายจากฝนตกหนัก และฝนที่ตกสะสม รวมถึงลมกระโชกแรงที่อาจจะเกิดขึ้นเอาไว้ด้วย ซึ่งจากที่เราได้ติดตามโมเดลสภาพอากาศ พ่อแม่พี่น้องทุกท่านจะสังเกตเห็นได้ว่า ในบางพื้นที่จะมีมวลฝนเข้าปกคลุม ซึ่งจะมีอยู่ที่ร้อยละ 40-60 ของพื้นที่ โดยในบริเวณดังกล่าว จะมีฝนตกหนักกระจายตัวอยู่ในบางพื้นที่ และจะมีลมกระโชกแรงเกิดขึ้นด้วย ในขณะเดียวกัน บางพื้นที่ก็ยังคงไม่ได้รับฝน ซึ่งแอดมินและทีมงานก็ขอส่งกำลังใจไปให้พ่อแม่พี่น้องทุกท่าน ผ่านพ้นวิกฤตการขาดน้ำในช่วงนี้ไปได้ด้วยดี อีกทั้งขอให้ฝนเข้าไปตกในพื้นที่ของทุกท่านไวๆนะคะ อีกทั้งจากสภาพอากาศที่ช่วงนี้จะมีความร้อนอบอ้าวเป็นหลัก อีกทั้งจะมีฝนตกโปรยปรายลงมา อาจทำให้หลายๆท่านปรับตัวไม่ทัน เป็นไข้และไม่สบายไปได้ ต้องขอให้พ่อแม่พี่น้องทุกท่านดูแลสุขภาพเอาไว้ด้วย ซึ่งสุดท้ายนี้ต้องขอขอบคุณทุกท่านที่ร่วมรับชมคลิปของเรา ขอขอบคุณทุกท่านที่ร่วมคอมเมนต์รายงานสภาพอากาศร่วมกัน กดไลค์ กดแชร์ เพื่อเป็นการกระจายข่าวสารให้เกิดประโยชน์กับพ่อแม่พี่น้องท่านอื่นๆนะคะ ขอให้ทุกท่านมีความสุข สุขภาพแข็งแรง เฮงๆ รวยๆ ด้วยความรักและห่วงใย จากหอกระจายข่าวชาวบ้านค่ะ สวัสดีค่ะ